สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาไปสัมผัสประสบการณ์ของความเร็วและสไตล์แบบไทยๆภายใต้คอนเซปต์ที่หลายคนคงกำลังรอคอยกับการพูดถึงรถยนต์ที่กำลังมาแรงที่สุดในบ้านเรา ความเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับความต้องการจริงของคนไทยที่อยากได้ทั้งความเร็ว ความประหยัดและความคุ้มค่าในชีวิตประจำวันหากพูดถึงคำว่า Top Speed หลายคนคงนึกถึงการขับที่เต็มไปด้วยความเร้าใจ เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มและอัตราเร่งที่กดเมื่อไหร่ก็พุ่งไปข้างหน้าทันที แต่ถ้ามองในมุมของผู้ใช้ชาวไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การวิ่งให้เร็วที่สุดบนถนนโล่งเท่านั้น แต่คือการสร้างสมดุลระหว่างความแรงและความเหมาะสมกับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลที่ต้องใช้ทั้งพลังและความมั่นใจในทุกเส้นทาง รถที่ถูกยกให้เป็นตัวแทนของแนวคิดนี้ มาพร้อมกับดีไซน์ที่สะท้อนความเป็นสปอร์ตได้อย่างชัดเจน ไฟหน้าคมเข้มที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าที่บ่งบอกถึงความดุดัน และเส้นสายรอบคันที่ทำให้ตัวรถดูมีพลัง แม้จอดเฉยๆ ก็ยังรู้สึกได้ถึงความเร็วที่ซ่อนอยู่ภายใน ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารอย่างลงตัว เบาะนั่งที่โอบกระชับทำให้ผู้ขับมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง และยังให้ความสบายในระยะทางยาวๆวัสดุที่ใช้ตกแต่งมีคุณภาพและดูหรูหราเกินกว่าที่คาดคิดจากรถในระดับราคาเดียวกัน จุดที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากคู่แข่ง คือสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่สามารถปลดปล่อยพลังได้เต็มที่เมื่อคุณต้องการ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงและระบบเกียร์ที่ตอบสนองรวดเร็ว ทำให้การขับขี่สนุกในทุกช่วงความเร็ว ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือออกตัวก็ทำได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับแต่งให้ดุดันพอประมาณ ไม่มากเกินไปจนรบกวนแต่ก็ไม่น้อยเกินไปจนขาดอารมณ์สปอร์ต นี่แหละที่เรียกว่าความลงตัวแบบไทยสไตล์ เพราะคนไทยจำนวนไม่น้อยต้องการความแรง แต่ก็ไม่อยากได้อะไรที่เกินความพอดี ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ รถคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ตั้งแต่ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวจนถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอด ทำให้ทั้งมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ ทุกครั้งที่จับพวงมาลัยคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงและการควบคุมที่แม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสภาพถนนในประเทศไทยที่หลากหลายและคาดเดายาก นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ หน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสะดวกสบาย ยิ่งไปกว่านั้นระบบเสียงรอบทิศทางที่ติดตั้งมาก็ให้คุณภาพที่คมชัด ฟังเพลงโปรดระหว่างทางก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการขับขี่มากขึ้น เมื่อมองในภาพรวมแล้วรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรที่วิ่งได้เร็ว แต่คือการสะท้อนความเป็นไทยในแง่ของความคุ้มค่า ความสมดุลและความเหมาะสมกับชีวิตจริงมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสความเร็วในแบบที่ควบคุมได้ ปลอดภัยและสนุกสนานไปพร้อมกันไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกทริปท่องเที่ยวไกลๆ ก็สามารถตอบสนองได้อย่างครบถ้วน หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถมอบทั้งความเร็วและสไตล์โดยไม่ละทิ้งความเป็นจริงขององค์การใช้งานในบ้านเรา รถคันนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด มันไม่ใช่เพียง top speed ในความหมายของความแรงสูงสุดแต่คือ Top Speed Thai Style ที่รวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียว